คือลุงลุงเพิ่นน่ะโทรถามมาสารพรเรื่องเพิ่นโทรหาเพิ่นเว้าว่าเพิ่นก็คิดว่ารถนี่มีหม้อไฟก้อนเดียวแหละราคาหก
โดย
โดย
แสนแล้วเพิ่นก็ว่าบ่ของเฮาหั้นนะ
แม่นแหละเออ โดย
ก็เลยว่าอัน
คือว่าก่อนเดียวเราก็บ่รู้จัก
ในจำนวนที่ว่าหกแสนน่ะคิดว่าสิพอเนาะลุงเนาะ
โดยโดย
ได้แต่ก้อนเดียวหั้นนะ
อืม
อืมยังถามบ่ได้บัดนี้เนาะ
คันว่าเปลี่ยนนี่เพิ่นต้องให้เปลี่ยนเบิดชุดเลยมัน
เปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนหมดสี่หน่วยนี่
อันนี้มันเสื่อมบ่ลุง
โดยมันเสื่อมแล้ว
สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยโดยเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องสาวลำพรมาพบมาพ้อมื้อนี้เนาะสาวลำพรก็เดินทางมาหาอ่าลุงน้อยแล้วก็ป้าโมะพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ก็เดินทางมาหาครอบครัวเพิ่นเนาะโดยคือสาวลำพรมาในมื้อนี้พี่น้องก็คือมีทางอ่าพ่อฮักเนาะแล้วก็แม่ฮักอยู่ฝรั่งเศสเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาจำนวนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเป็นจำนวนเงินหกแสนกีบเนาะมาให้สาวลำพรอ่านำให้สาวลำพรมามอบให้กับลุงน้อยเนาะเพิ่นก็ให้อ่าลุงน้อยไปแปลงรถถีบให้ลูกสาวหั้นแหละพี่น้องเอ้ยคือเมื่อก่อนเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้อ่าไปแปลงรถถีบคือกันเนาะแต่ว่ามื้อนั้นค่ะเพิ่นได้เอาเงินจำนวนนั้นหันไปอ่าซื้อตีนรถมันก็เลยบ่พอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นก็เลยอ่าฝากตืมมาอีกเนาะมื้อนี้เพิ่นก็ให้มาซื้ออ่าเป็นแบตเตอรี่เนาะก้อนแบตเตอรี่รถถีบรถถีบไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยโดยเนาะทางสาวลำพรเองก็หามารับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับพ่อฮักแล้วก็แม่ฮักเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยเนาะป่ะพี่น้องจั่งใดก็เข้าไปหาลุงน้อยเพิ่นพร้อมๆกันโดยพี่น้องเนาะตอนนี้สาวลำพรก็ยืนอยู่ที่อ่าหมู่บ้านแม่น้องมวยเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เดินทางมาหาครอบครัวลุงน้อยแล้วก็ป้าโมเนาะมื้อนี้ก็เดินทางมานำกันสองคนเด้อพี่น้องเอ้ยกับบ่าวพามีคือเก่าพี่น้อง
สบายดี
สบายดีโดย
สบายดีป้าจะเขาเข้าไปหาลุงน้อยพร้อมกัน
ป้าเข้าไปพร้อมกันเลยบ่โดยป้าเข้าไปพร้อมกันเลยลุงน้อยเพิ่นอยู่เรือนอยู่บ่เจ้าเข้าไปอืมโดยโดยอ้ายมาทักทายสบายดีลุงน้อยนำกันพี่น้องเอ้ยหลายมื้อเติบแล้วเนาะบ่ได้เข้ามาหาเพิ่นโอ้ยสบายดีลุง
อยู่อยู่
<laughs> โดยโดยนั่งอยู่นี่บ่
โดย
กำลังส่องหาอยู่
โดย
ป้าไปไส
มันไปไถเบ้า
เออโดยโดยอยู่เรือนนำกันเนาะ
โดย
โดยยันว่าไปอันงานบุญแล้วซะดอก
บ่บ่ได้ไป
เออ
มีผู้เฒ่าเพิ่นเฒ่าซาน
บ่มีผู้อันเฝ้าเรือนแล้วบ่ได้ไป
เออยันงัวแบ้เขาเฮ็ดทั่วเฮ็ดสวนนี่แหล้ว
เออโดยโดย
เลยป้าบ่ได้
ทางป้าเพิ่นก็มาแล้วเนาะสบายดี
หนาวบ่
หนาว
ป้าเด้
สบายดี
สบาย
อ
เด้อ
ดี
เดี๋ยวเอาไม้กดกดกินเลยอาลุงอ่ะ มื้อนี้ตอนแลงๆอากาศอยากร้อนๆแหน่เนาะ
แม่น
มื้อนี้พากันเฮ็ดหยังลุงมื้อนี้ค่ะ
มื้อนี้ก็อันนี้เบิ่งผักเบิ่งสวนแล้วก็เบิ่ง
โพดผัก
ผักเบิ่งหญ้านำนี่แหละเบิ่ง
เช้าก็บ่เช้าหรือสวย
แบ้ไก่
เออแล้วแล้วบ่ของเป็ดของไก่
แล้วแล้วยังบ่แล้วยังหลังคามันนั่นแหละ
เออ ยังหลังคาแต่ว่าเจ้าขึ้นโครงร่างแล้วบ่
โดย โครงงานก็ยังประมาณสามเส้นยังบ่พอจะไปตัดไม้อยู่ป่าพุ่นแหล้ว
โดย โดย จักหน่อยสิไปเลาะเบิ่ง
แม่น
ไปส่องเบิ่ง
อืมวันนี้ก็บ่ได้อันมื้อนี้ก็เข้ามาหาเพิ่นเนาะเพราะว่าวานนี้เราบ่ได้เข้ามาในวานนี้เนาะ
บ่ ข้อยหั้นบ่ได้เข้ามาหาเพิ่นหลายมื้อแล้ว
โดยโดย
น้อยจะเฮ็ดไก่บินหัวบินหางแน่อากาศมันเย็นเปลี่ยนแน่
แม่นแม่น
เออยาก็ติดทงตลอด
อืม
เมื่อย
เป็นจั่งใดอาการคะลุง
มันบ่สบายอากาศมันอยากหนักหัวหนักหางหน่อยหนึ่งอากาศมันเปลี่ยนน่ะเด้
โดย แม่นอากาศเปลี่ยนไผก็บ่สบาย
จักเมื่อย โดย
มันหนาว
แม่นเจ็บหัวถือคิงไข้
โดย
มื้อนี้แหละถือว่าไคแหน่เนาะอากาศเนาะ
โดย
แม่นอากาศปกติมื้อนี้อะนะ
แม่นแม่น
บ่รู้ว่าตอนค่ำสิลมบ่นะแต่ละมื้อคือหนาวแรงเนาะ
โดย
โดย
คือลุงก็บ่ได้ไปงานบุญสม อันน่ะ
บุญธาตุ
งานบุญ อ่า
บ่ยังบ่ทัน
ธาตุอิงหัง
ธาตุธาตุอิงฮังซ้ำ
ไปเลย บ่บ่ยังบ่ทันไปว่ามื้ออื่นสิไปกลางเว็นเอาไปอั่น
อ๋อ โดย
จุดธูปจุดหยังอะนะ
ปีนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่
เขาโทรมาอยู่ให้ถูกแล้วเนาะลุงน้อยบ่ไปให้สามสี่แสนหนึ่ง
อ๋อ สามสี่แสนแล้วงานจักมื้อหั้นลุงสามสี่แสน
โดย แล้วงาน แน่ก็ไล่เบิ่งเจ็ดมื้อจนฮอดวันที่อันนี้
เจ็ดมื้อ
อืม
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี่เออ
เจ็ดมื้อเจ็ดคืนบ่
เจ็ดมื้อเจ็ดคืน
แม่นแล้ว
ให้สี่แสนกีบ
อย่างที่ไล่แปด เจ็ดแปดแสนคะแนนเนาะ
โดย แม่น
ไปเบิ่งบ่อนเขาอันนั้นเฮ็ดแล้วก็บ่ได้อยู่ได้หมูเปียกมือครัวปลาครัวหยังปิ้งลูกลูกชิ้นล้างนั่นนี่ละลาละแนวกินข้าว
โดย เออแม่นแหล้ว คันว่าเราไปเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดเวียกอีหลีหั้นแหละ
เออ
แม่นแม่น
แม่นแล้ว
โดย
อยู่หันหมดมื้อแหล้ว
คือว่าแหละเนาะคันว่าไปกลางค่ำกลางคืนผัดป้าเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะเราก็อยู่ไกล
แม่นแล้วก็บ่หันบ่แฮงมานี่น่ะเลยบ่ได้ไปลุงน้อยก็อยากไปอยู่หั้นแหละอยากได้เงินเออก็ได้อยู่เพิ่นให้ได้กินได้อยากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยทางฮ่องกงทาง
แม่น โดย
เอฟ ซี ก็หันใจม่อนนำเพิ่นแหล้วลุงน้อยก็
โดย เราก็อยากหาตื่มอีกหั้นนะ
หา
แม่น
เพราะว่า
ตื้มอีกหาค้ำกันเออ
มีเหือมีแรงบัดจั่งหาโดย
โดย
ก็สาธุและเพิ่นเบิ่งซำนี้ก็ลุงน้อยก็
ตื่มกัน
แม่น
โดย
สาธุนำมือและ
คันว่าเราสิท่าเพิ่นก็
เพิ่น มื่นหูมื่นตานำเพิ่นนี่แล้ว
บ่ได้เนาะลุงเนาะก็ต้อง
โดย
โดย
ดิ้นรนต่อแม่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วเออ
ก็ดีที่ว่าลุงเพิ่น
หาเพิ่มกันแน่
รู้จักทำมาหากินต่อยอดว่าซี้ซะเนาะเพิ่นช่วยเราเข้ามาพอได้เรือนอยู่เนาะสาวลำพร
เออ โดย เออ
โดย
เรือนอยู่ก็ได้แล้วพอได้ซนได้เซาแล้วก็ต้องดิ้นรนแหล้วเนาะป้าเนาะ
อืม ก็ แม่นแล้ว
โดย
อยู่แต่นั่งนอนกินมันก็บ่เป็นแล้ว
แม่น
เคยเฮ็ดเล็กน้อยปลอกตอกแตกก็เฮ็ดเพิ่มกันนั่นแหละชาวลำพนเอ้ย
แม่นแม่น
โดยแม่นแม่น
เออ
โดยลุง อั่น จั่งใดเรื่องรถเดะซั้นลุง รถถีบไฟฟ้าน้องเพิ่นน่ะ
รถนี่ก็หั้นแหละ หั้นแหละก็
ลุงได้ไปถามเพิ่นแล้วบ่
ไปถามแล้วโทรถามว่าก้อนหนึ่งอันประมาณ
ก้อนหนึ่ง
ก้อนหนึ่งอะสี่แสนเช้า
เออ
สี่แสนซาว
โดยก้อนหนึ่งคิดว่า
ก้อนหนึ่งสี่แสนซาว
มีก้อนเดียวบ่แล้วว่า
มีกี่
ใครบอกว่ามีสี่ก้อน
มีสี่ก้อน
ลุงน้อยก็บ่รู้จักโดย
คือเราถามเพิ่นหั้นเพิ่นเข้าใจว่ามีก้อนเดียว
อ่า เออก้อนแบตก้อนเดียวม่อมน้องม่อมก็บ่ฮู้พ่อเอ้ยเจ้าก็เป็นบ่ฮู้จักว่าเป็นแนวใดเจ้าก็คงบ่ฮู้แล้วพ่อบ่เคยขี่
เออ โดย คืออั่น ซุมเราซุมเราถามเจ้าเนาะ ลุงก็บ่รู้
โดย
ลุงคิดว่าว่า
ใช่
เออคือว่าก้อน
รวมเบิดทั้งรถนั่นน่ะ
เออ
อ่ามี มีก้อนเดียวและหก
เออ
โดย
แสน
หกแสนว่าหก หกแสนน่ะ
บัดนี้มีสี่ก้อนบ่
มีสี่ก้อนแหละอืมบัดนี้ไล่รวมมานั่น
คิดว่าอันในจำนวนที่ว่าเพิ่นแปลงเพิ่นหยังให้ อันที่ว่าเอาก้อนแบตเข้าให้น่ะคิดว่าอัน
ก้อนเดียว
อันก้อนเดียว
โดยลุงน้อยก็บ่รู้จัก
แต่คิดว่าห้าหกแสนนี่ต้องพอ
ก็เลยมาบอกซุมเราประมาณ
ต้องพอแม่นแหละ
โดย
นี้
แล้วแล้วก็บ่บ่พอ
เราก็บ่รู้
เอ
บัดนี้
เนาะ
อ
เขาว่าล้านหกแสนหมดหั่น
สี่ก้อน
สี่ก้อนน่ะหมดสี่ก้อนน่ะ
สี่ก้อน
แล้วบัดนี้หั้นก้อนแบตรถน่ะมีสี่ก้อน
ล้านหกแสน
โดยลุงน้อยก็บ่รู้จักบ่เคยใช้จักเทื่อน้องม่อมก็บ่เคยใช้
แล้วเราบอกซุมเราว่า
แม่น
อั่น ก้อน
เออ
บ่เคยแกะออกเบิ่งเนาะ
หนึ่งน่ะหกแสน
โด
อืม
โดย
อันนี้ลุงน้อยอันลุงน้อยซื้อน็อตมาสกลัวไว้แล้วเด้
เราสิให้เพิ่น
ให้เจ้าเบิ่ง
โอ้
เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งนำกันบ่
โดยโดย มาอันลุงเอ้ยเบิ่งนำกันมามันเป็นแนวใดเนาะเราก็มาเบิ่งนำก่อน
เออ โดย นี่เด้มาเบิ่งนำกัน ลุงน้อยก็บ่ฮู้เคยใช้เด้น้องม่อมก็บ่ฮู้เออนี่เด้
โดย อันนี้นะ เอ้า จะเอามาแนวใดซะลุงนี่น่ะ
จูงมาได้แต่เช้าพุ่นนั้นน้อยจูงมาน่ะ
เออ
ลุงมาแต่เช้าพู้น
โดย
อืม
สามสี่เทื่อพักผ่อนพุ่นแหละรถน้องม่อมก็อ้ายเคยกับเอื้อยเอาให้ไปเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นอยู่เวียงจันทน์นั่นแหล้ว
จูงผัดจูงรถไฟฟ้ามันหนักเดะนี่เนาะ
โดยหนักแล้วอือนี่
อันนี้ให้เจ้าไปให้ร้านเบิ่งให้บ่ลุงบ่
เออคันได้เงินก็เพิ่นให้เพิ่นไปเบิ่งให้แล้วนี่ลุงน้อยก็บ่รู้จักว่าก้อนแบตว่าอันเดียว
โดย ลุงลองหันเบิ่งดูก่อนแบต
ไข
นี่
มันเป็นแบบใด
เบิ่งดูหะ
นี่เด้ลุงน้อยก็บ่รู้
อืม คือลุง ลุงเพิ่นน่ะโทรถามมาทางก่อนเด้อเพิ่นโทรหาเพิ่นเว้าว่า
โดย
เพิ่นก็คิดว่ารถนี่มีหม้อไฟก้อนเดียวและราคาหกแสน
โดย
แล้วเพิ่นก็เลยโทรบอกเราหั้นนะ
แม่นแหละเออ โดยอือ
ก็เลยว่าอัน
คิดว่าก้อนเดียวลุงน้อยก็บ่รู้จัก
ในจำนวนที่ว่าหกแสนน่ะคิดว่าสิพอเนาะลุงเนาะ
โดยโดย
ได้แต่ก้อนเดียวหั้นนะ
อือ
อืม พี่น้องเอ้ย ก็ยังถามบ่ได้บัดนี้เนาะ
เออคันว่าเปลี่ยนนี่เพิ่นต้องให้เปลี่ยนเบิดชุดเลยแม่นบ่
เปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนหมดสี่หน่วยนี่
อันนี้มันเสื่อมบ่ลุง
โดยมันเสื่อมแล้วบ่เข้าเด้อเออลุงน้อยก็
คือว่าแหล้วรถก็ได้โดนแล้ว แต่ว่าน้องเพิ่นก็รักษาได้นี่เนาะ ยังใหม่ใหม่อยู่เนาะ
เออ
แม่นแม่นยังใหม่อยู่
เออ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นก็เป็นคนที่รักษาเครื่องของได้น้องหม่อมนี่เนาะ
โดย
แต่กี้ก็ขี่ปกติบ่ลุง
โดยที่แล้วมาหาพ่อหาแม่โดนๆ
แต่ว่าเราบ่ได้ใช้งานมันนี่โดนแล้วเดะเนาะลุงเนาะ
ปีหนึ่งเลยได้
ปีหนึ่งมันน่าเสื่อมเด้
เพราะว่าย้อน
คือหนึ่งปีหาอันเพิ่นบ่ได้ขี่หั้นญ้อนมันแบตเตอรี่เสื่อมนี่บ่ลุง
บ่ได้อันนั้นแหละ แม่นแล้ววะ
ญ้อนแต่ตีนมันเลยเซาขี่
แม่นแล้ว
คือว่าแหล้วเพิ่นก็บ่แม่นว่า
เพราะว่าตีนนี่อันลุงได้ใช้ใหม่เนาะตีนนี่เนาะลุงเนาะ
โดยที่ในที่นอกนัวใส่ไม่หมด
โดยอันนี้ใส่
ตัวนั้น
พี่น้องเอ้ยที่ว่าอ่าพ่อฮักเพิ่นได้ฝากเงินมาให้มื้อก่อนนั่นเนาะ
อืม
โดย
คือตีนมันก็ได้เปลี่ยนแล้วบัดนี้ก็ยังเหลือแต่อ่าก้อนแบต
นี่เด้มันขึ้นว่าก้อนเดียวอันนี้
เอ
มาเบิ่งนำกันมันว่าก็บ่รู้จัก
อมันจะเป็นสี่ก้อนแบบนี้
โดยสี่ก้อน
คือก้อนหนึ่งนี่ราคาหกแสน
โดยนี่นี่ก็คิดว่าอันเดียวเนาะคือว่าคือ
ก้อนหนึ่งราคาสี่แสน
อ่าสี่แสนเนาะ
สี่แสนเช้า
เขาเจ้าลด
เออเออเออสี่แสนเช้า
เออสี่แสนเช้าแล้วเราลดให้
เขาเจ้าลดให้ระวังนะ
โดย
โดย
อืม
แล้วบัดนี้รวมทั้งเบิดแล้วเป็นล้านหกเนาะลุงเนาะ
ล้านหกล้านหก
ล้านหก
ลุงเนาะนะ
แสนหมดสี่ก้อนนี่
แม่นสี่
ล้านหก
อืม
สี่สี่สิบหกล้านหก
แสน
แม่นแล้ว
ล้านหกแสนกีบ
โดย
บัดนี้คือโซ่คือหยังนี่อันนั้นบ่ลุงอันบ่ได้เป็นหยังบ่
บ่เขาเฮ็ดเซ็กเป็นใหม่หมดเฮ็ดใหม่หมดนี่
อ๋อ คันว่าถีบก็ได้อยู่เนาะ
ใหม่หมดนี่ ถีบก็ได้
แต่ว่ารถไฟฟ้านี่ถีบมันยากมันหนัก
โดยมันเสื่อมมาแล้วเขาว่าเปลี่ยนหมดเด้อลุงโดยก็ว่าโทรถามเพิ่นเพิ่นนั่นเด้ใบบินโทรก็
โดย อืม โดย
สิให้เบิ่งนำเนาะคันว่าว่าเพิ่นว่าอันนั้น
โดยบ่เป็นหยังเลยได้แล้วบ่เป็นหยัง
ฮะ
โดย
ก็ประมาณส่ำนี้แหละอันราคามันหั้นนะแต่ว่าเราก็เข้าใจผิดเนาะ
โดย เออคิดว่าคือก้อนแบตโทรศัพท์นี่นะอันเดียวแบบนั้นลุงน้อยคิดว่าแบบนั้นนะน้อยก็บ่ฮู้จักน้องม่อมก็บ่ฮู้จัก
คิดว่ามีก้อนเดียว
โดยโดย
พ่อเอ้ยเจ้าก็บ่ฮู้บ่บ่แล้วพ่อก็บ่เคยขี่มีก้อนเดียวเด้พ่อเอ้ย
โดย
อะนะโทรบอกพ่อนะเลยมาไขเบิ่งก็สี่ก้อนนี่เปลี่ยนหมดชุดนี้
โดยโดย
อันเจ้าเอารถมาแล้วสิเฮ็ดแนวใดบัดนี้
นี่เอามาแล้วก็ได้เงินแล้วก็ไปแปลงอีก
เออคันว่าได้เงินคำก็สิอั่นซื้อแบตใส่ไปแปลงอีก
นะ แบตใช้แบตโดย
โดย
หน่อย
เพิ่นก็ไปเอาแต่เช้าผู้เดียว
ไปโทรถามเพิ่นน่ะคิดว่าว่าก้อนเดียวก้อนแบตน่ะลุงน้อยก็บ่ฮู้เคยใช้เคยหยังจักเทื่อ
โดยโดยเพราะว่า
มันแล้วใครเบิ่งว่าสี่ก้อน
สี่ก้อน
เออสี่ก้อนนั่นไล่รวมหมดหั้นก้อนหนึ่งสี่แสนซาวเนาะต่อเพิ่น
เพิ่นลดให้สี่
โดย
เพิ่นลดให้สี่แสนสองสองแปดสิบหกแล้วได้หมดเลยดีครับ
แสน
โดย
โทรถามเพิ่นน่ะ
แต่ละพรคันว่าล้านหกนี่เป็นเงินบาทนี่เท่าใดนี่ค่ะ
ล้านหกบ่
โดย
ประมาณอ่าสองพันกว่าเนาะลุงเนาะสองพันปลาย
แม่ลุงน้อยก็บ่เคยใช้จักเทื่อ
โดยประมาณสองพันปลาย
บ่ฮู้แหล้วว่าเงินกีบซะ
โดย
โดย
เออลุงน้อยก็บ่รู้จัก
โดย
สองพันห้าได้บ่ว่าพอมี
โดยประมาณนี้แหละเนาะ
ประมาณนี้เนาะประมาณสองพันห้านะ
แม่นแล้วลุงน้อยก็บ่ฮู้
โดยจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
โดย
อันคือทางลุงนี่พอสิมีอยู่บ่เงินแปลงให้น้องสาวเพิ่นน่ะลุง
มีอยู่เล็กน้อย
เออ
เออ
บ่หลายมีอยู่
อ่าตอนนี้เนาะอันก็สิถามแบบตรงๆเลยซะเนาะบ่าวพามีเนาะ
แม่นแม่น
อา
คือทางลุงกับป้านี่อันตอนนี้มีเงินอยู่เท่าใดนะ
มี
หกแสน
มีหกแสน
มีอยู่หกแสน
อืม
และเงินจำนวนหกแสนนี่คือแบบจำเป็นใช้จ่ายอ่าอย่างอื่นบ่ในครอบครัวนะ
โดย
อันก็ใช้จ่ายซื้ออันอันกินอันอยากแน่หั้นแหละ
โดย
อ่า
จำเป็นบ่ก็เนาะเพิ่นก็
ก็
เออๆจะเป็น
ใช้จ่าย
จำเป็นซื้อแนวอยู่
อืม
แม่นแม่น
แนวกินเนาะว่าซั่นซะ
อ่า มียังหกแสนแล้วก็โตนี่ลง
หกแสนก็หนึ่งพันบาทเนาะสาวลำพร
โดย
แม่นก็แสดงว่ายังขาดอยู่หนึ่งล้านเนาะบ่เท่านี้
แม่นแม่น
ยังขาดอยู่หนึ่งล้าน
ล้านหกแสน
อืม
หนึ่งล้านก็ประมาณอ่าพันเก้าบ่
แม่นแม่น
ประมาณนี้โดย
นะ
พันเก้าสามว่าสองพันเนาะลุงเนาะ
โดย
ยังขาดอยู่สองพัน
ก็ ลุงน้อยก็ย่างไปเอาแหละรถให้ลูกอย่าให้ลูกขี่พ่อแม่นี่บ่ขี่หยังก็ย่าย่างเอาก็ได้
โดย โดย
เออคะแนนให้ลูกได้ขี่คือบ้านคือเมืองหั้น
อยู่จั่งใดเนาะคันว่าไปอั่น
แม่นแหละเออ
ไป
ไปล้างจานล้างหยังก็ย่างไปกลางค่ำกลางคืนหั้น
ล้างจาน
อืม
นะ
ก็บอกอยู่ลูกก็อยู่อย่าอยู่ค่ำอยู่มืดหลายเด้อบอกลูกก็อย่าเขาตีเขาไงจนหลาย
ก็อีต้นลูกเนาะ
เออผู้หญิงเนาะ
เนาะคนในเมืองในนาเออเขาตีเอาโทรศัพท์อืมตายแล้วเนาะย้าน
แม่นแม่นแม่น
เอาน้องเพิ่นก็เพื่อล้างแล้วเนาะสาวลำพรเพิ่นก็เฮ็ดเวียกนำ
ไหน อืม
คืออั่นเลิกเรียนแต่ละมื้อเนาะเพิ่นก็จะไปตอนค่ำหั้นนะ
ร้าน แม่นแม่น
คันว่าบ่มาค่ำก็คือสิบ่แล้วเนาะบ่พอมีเนาะก็
แม่น
โดย
จำเป็นได้มาค่ำทุกมื้อคือว่าหั้นแหละ
ก็ต้องใช้เวลาพักเที่ยง
เพื่อเลิกเรียนก็อั่นสี่โมงแลงแล้วหั้นนะ
แม่นพักเที่ยงแล้วก็ต้องไปล้างจานกลับจากล้างจานก็จั่งเมือเรือนชานหั้นนะพี่น้องเนาะ
โดย
โดย
เออเฮ็ดจั่งใดก็เป็นห่วงเพิ่นอยู่ลุงเอ๋ย
อืม
ผู้หญิงผู้หญิงเนาะไป
พ่อก็โทรถามเรื่อยๆแหละฮอดแล้วบ่ฮอดแล้วอาบน้ำ
คันว่าบ่โทรก็เป็นห่วงเนาะลุงเนาะ
เออเป็นห่วงแหล้วลุงน้อยก็
เออเฮ็ดจั่งใด
ลูกก็ยังสองคนน่ะผู้ชายบ่เป็นหยังผู้หญิงนั่นแหละ
โดยโดย
เป็นห่วง
แม่นแม่น
ว่าแล้วน้องเพิ่นก็คือว่าบ่ไปก็บ่ได้หั้นนะพี่น้องเนาะเพราะว่า
เออ เป็นห่วง นั่นแหละ
กว่าสิได้เงินมื้อละซาวสามสิบเนาะ
เอาไปอยากเอาคะแนนนี่ก็ว่ากับอาจารย์เองแล้วหาอันน่ะจะได้คะแนนเพิ่นเป็น
โดย
โดยโดย
อาจารย์สอนแน่
จะได้คะแนนแหน่แล้วก็เพิ่นก็ให้พอได้กินได้อยู่เนาะลุงโดย
แม่นแล้ว แม่นแล้วพอได้อันไป
โดยโดย
ซื้อแนวกินแนวอยากอีก
โรงเรียน อืม
ก็ดิ้นรนว่าซี้ซะเนาะ
โดย
โดย
อ่าดิ้นรนส่งเจ้าของเรียน
คือทางลุง แม่นคือทางลุงผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนาะป้ากับลุงนี่ก็เป็นห่วงลูกหั้นนะ
แม่น
โดย
คือตอนนี้แหละ ไปเอารถถีบให้ลูกตั้งแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยยู่มาถีบมา
จากหลักอันหลักสาม
จากหลักสามบ่ลุง
อืมหลักสาม
จากหลักสาม
มาหาหลักสิบ
หลักสิบ
มาหาหลักสิบ
แม่นพักผ่อนสี่เทื่อพู้นแหละ
เจ็ดกิโล
ฮะ
เจ็ด
บ่
ฮะ
กิโล
พอมีเอ้ยโดยยู่มา
อ่า
ยู่มาจูงมาถีบแหน่บ่อนโน้นแล้วก็จูงเอาลุงน้อยก็
โดย
ตอนไปน่ะคือแบบย่างแบบตัวเปล่าไป
โดยต้นไปนี่ตัวเป่าแล้วลุงน้อยก็
อ๋อ
โดย
ตอนมานี่คือแบบจูงรถถีบนี่มาให้ลูก
โดยแต่เข้ามานี่ก็จูงมาอีกว่าดิชายเด้มันถีบบ่ได้
โดย
ในหัวอกของคนเป็นพ่อเนาะลุงเนาะ
นั่นแหละ
อยากให้ลูกได้หั้นนะ
อืม
น่าเห็นใจเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย
ตีนตานก็ลุงน้อยเปลี่ยนหมดแล้วให้เพิ่นน่ะ ก็ดีใจนำลูกและลูกก็ดีใจคือว่าดีหมดแล้ว
โดย
มาบ่ติดบ่ได้ไปแก้
คือมื้อก่อนทางพ่อรักเพิ่นก็ให้ไปเปลี่ยนตีนเนาะ
โดยหั้นเด้เปลี่ยน
ให้ไปเปลี่ยน อ่า ตีนรถถีบ
เปลี่ยนใหม่หมด
คิดว่าสิใช้ได้เนาะลุง
โดย
แล้วบัดนี้ก็ยังก้อนแบตอีกพี่น้องเอ้ย
เออก่อนแบตมันโพมันหมดแล้วก็ใช้บ่ได้
แม่นแม่น ลุงเลาก็บ่รู้
เป็นนำเราบ่ได้ใช้งานโดนหั้นนะ
เนาะ
เลาว่าอั่น
ลุง
เลาว่า อั่น เบิดหั้นน่ะมีแต่ก้อนเดียวหั้นนะเนาะ
เมื่อก่อนเดียวนางม่อมก็บ่ฮู้คือกัน
แม่น ก็คิดว่าหั้นสี่ห้าแสนก็คือสิพ
<laughs>
เออคือสิพอเงินน่ะ
อหั้นนะ โดย
บ่แล้วเพิ่นว่ามีสี่ก้อนข้อยคิดว่า
แม่นแม่น
คือก้อนแบตโทรศัพท์นี่นะลุงน้อยคิดว่าก้อนเดียวแบบนั้นบ่เคยใช้จักเทื่อเด้
อ๋อ โดยแม่น
มันหม้อไฟเพิ่นบ่เอิ้นว่าแบต
แม่น คือน้องผู้เพิ่นขี่เพิ่นก็บ่ได้แกะออกมาเบิ่งจักเทื่อเดะซั้นลุง
<laughs> แม่นแล้ว บ่ฮู้ บ่ มีแต่ก้อนเดียวคือกัน
เออ
โดย
ลูกชาวเว้าก็
โดยโดย
โดยแม่น
เออ โทรบอกพ่อแล้วก็สมอยอยู่พ่อก็อ่ะก้อนเดียวก้อนเดียว
โดย คันว่า อั่น มีรถขี่อิหยังแหน่เพิ่นก็สิมาเยี่ยมพ่อแม่ก็สบายแหน่เนาะ
มาแล้ว มาแล้วลางเทื่อก็
สมมุติว่าคือรถนี่แปลงได้หั้นนะลุง หรือว่ามีรถขี่รถอิหยังนี่ เพิ่น เพิ่นอยากมาอยู่นำเจ้าบ่น้องม่อมน่ะ
อยากมา
เที่ยวไปเที่ยวมา
อยาก เที่ยวไปเที่ยว
เพิ่นอยาก
คือเลิกจากเรียนแล้วมาอยู่พี้นำพ่อ
มาอยู่
บ่
แม่
เพิ่นอยากมาอยู่นำอยู่คุมื้อนี้ก็
เออ
โดย
เพิ่นอยากมาอยู่แหละ
คือแบบว่า อั่น ตอนเช้าแล้วไปเรียน
โดย
ตอนแลงแล้วแล้วจากเวียกงานแล้วคือมาพี้
โดย
เลาเป็นห่วงพ่อแม่เนาะ
อืม อีกอย่างก็อยู่ อยากอยู่ใกล้ชิดพ่อแม่แหน่หั้นนะ
แม่นแม่น พ่อแม่ก็เฒ่าโอแล้วเนาะ
โดย แม่นแม่น
แม่นแล้วเฒ่าโอและเมื่อยคือเจ้าเห็นนั่นแหละเฮ็ด
มาแล้วก็จะช่วยหันช่วยนี่เพิ่นว่าล้างถ้วยล้างบวง
เออช่วยเบาแหน่ เออคือหดผักหดหญ้านี่ก็เปลี่ยนกันหดป้าเจ้า
นึ่งข้าวนึ่งน้ำ หดผักหดหญ้าเพิ่นอยู่
โดย
คันเพิ่นมาน่ะ
โดย
บัดนี้ข้อยก็บ่ได้เฮ็ด
พอได้ ช่วยเหือช่วยแรงเนาะป้าเนาะ
คันเพิ่นมาใครแหน่
เป็น
โดย
โด
จั่งใดมื้อนี้ป้าคือแบบคือสิเมื่อยเมื่อยแท้มื้อนี้หั้นเป็นจั่งใด
ข้อยเจ็บท้องแต่คืน
เอ้า เป็นจั่งใดหะป้า
กินพิษ
เออเจ็บท้องแนวใดหั้นป้า
อืมบ่ เพิ่นบ่
อ่ะคือเก่าหั้นแหละแบบว่ากินพิษแล้วก็มีแต่เที่ยวอยู่จนแจ้งเลย
เออ
อ๋อ
ตั้งแต่สองโมง
เจ้าเจ็บท้องถ่ายบ่
เจ็บท้องถ่ายแล้วมันแบบกินพิษเด้
ไปกินหยังผิดหะป้า
แกงตีนไก่ใส่เห็ด
เออ
นางฟ้านี่
อ๋อ
หั้นนะเนาะ
แกงก็บ่บ่ได้ใส่น้ำพอ
อ่า มันผิดอยู่เห็ดใดป้า เพราะว่ามัน
แม่น
เนาะ
เป็น
เห็ด
เฮ็ดข้าวปลูกเนาะ
โดย เห็ดปลูก
แม่นเพิ่นใส่อันน่ะ
โอ้จุบ่ดอกเออ
อืม โดย
กระเพาะนี่ป้าเอ้ย
เห็ดปลูก
เดี๋ยวเราสิแนะนำ ถ้าว่าบ่คลำอีหลีคือบ่เซาเดะ
บ่เซา
แม่น
มันเป็นนำลำไส้เรา
โดย ต้องคาลำ
ยาแล้วบ่กินแล้วแกงไก่
คลำ
โดย
เซา
อย่างเช่นปลากระป๋องก็กินบ่ได้จักดี้
เรื่องกินได้ก็กินได้ ต้มแกงก็ป้าเอ๋ย เพียงแต่ว่ามัน อั่น เห็ดเนาะ มันผิดตัวเห็ดนี่
มันพิษเห็ดนั่นแหละ
อืม
โดย แม่น ผิดตัวเห็ดนี่
เขาใส่
เห็ด
แบบนี้เพิ่น
เพิ่นยังเพิ่นยังอยากให้กินแบบว่าเป็นต้มเป็นหยัง
อันนั้น
เจ้าซดอิหยังเจ้าจั่งมีแรง
ต้มแต่ว่าเฮ็ดจืดจืดหั้นนะ
โดย เฮ็ดแบบจืดจืด
บ่ได้ใส่บักเผ็ดนะ
โดย แล้วก็บ่ใส่นัว
<laughs> ผิดตัวเห็ดนั่นแหล้วจึงเฮ็ดให้เจ็บ
บัดนี้
อันแป้งนัวก็น้อยเดียวบ่
ท้องนั่น
เห็ดน่ะมันผิดอยู่แล้วป้า
ใส่หลายอืม
เพราะว่าเขาเจ้า อั่น
เขาใส่ปุ๋ย
แม่น
โดย แม่นแม่น
ข้อยก็เห็นแล้วเขาปลูก
คือเอ้าเจ้าเคยเห็นบ่เพิ่นปลูกเห็ด อั่นนางฟ้าน่ะ
โอ้ยเฮ็ดแล้ว
เอ
เฮ็ดราคานี่เฮ็ดแล้วเพิ่น
อ
มีแต่ว่าเรารู้พิษแล้วก็มื้อหน้าก็บ่กินเด้อป้า
เพิ่นใส่
โดย
เด้อ
บ่กินแล้ว
โดย
โดย
สินานเซาแหล้วป้าเอ้ย
ยา อืม
ถ้าเจ้าบ่คลำอีหลีหลอหั้นนะ
คลำแล้วบ่กินแล้วยา
โดย
สิหากินแต่แบบว่า แนวจืดๆเอาใส่
อ่าแนวอ่อนอ่อน
แม่นแม่นแม่น
อ่อน
โดย แต่ว่าเห็ดนี่มันก็อ่อนอยู่ แต่ว่ามันอันนั้นนะ มันแบบบ่ถูกกับพยาธิเราหั้นนะ
บ่แหละ แบบเขาใส่ปุ๋ย
แม่น
แม่นแม่น
แม่น เขาเจ้าปลูกเอาแหน่หั้นนะ
แม่น
ปลูกก็ใส่ปุ๋ยหลายเลย
คืออั่น จำพวกเห็ดนี่มันจะพิษท้องเด้อป้าเด้อ ถึงสิเป็นเห็ดที่ว่าปลูกหรือว่าบ่ปลูกก็อยากพิษท้องเดะ
แม่น
โดย
เฮ็ดละโงกก็ผิดคือกัน
แต่ส่วนหลายนี่เขาเป็นกระเพาะสิต้มข้าวหั้นนะ
โดยแม่นแม่น โดย
ต้มข้าวแล้วใส่ไข่เนาะ จืดจืดหั้นนะ
เฮ็ดแบบจืดจืดโดย
กินหั้นนะ
คันได้ปูได้ปลาก็ต้มก็ได้ เออ คือตัวปลานี่นะเนาะ
แม่น
ต้มก็ได้
ต้มซดน้ำหั้นนะปลา
เมื่อ
โดย
หั้นนะ
ก่อนนี่ก็ต้ม
โดย ต้มได้
ต้มกิน
กินซดน้ำมันมีแรงอยู่แล้ว
แต่พยายามคะลำแหละ คะลำสุดสุดป้าเอ้ยก็อยากเซาคือกระเพาะนี่หั้นนะ
ก็ลำหั้นแหละยาแล้วบ่กินแล้วบัด
แม่น
โดย
โดย
ก็คิดว่าสิบ่ผิดเนาะ
เออ
โดย โดย
มันผิดผิดนำเฮ็ด
บางเทื่อเนาะเราคะลำหลายเราก็อยากหั้นนะ บ่ติเจ้าป้าเอ้ย
แม่
แต่ว่าแนวที่เรากินบ่ได้เราก็รู้แล้วแล้วก็บ่กินบัดนี้
ผิดนำเฮ็ดนั่นแหละ คันบ่ใช้เฮ็ดนี่สิบ่ผิด
โดย โดย
โดย
นั่นแหละเนาะ มีแต่คะลำก็ถือว่าดีป้าเอ้ย
อืม
พยายามคะลำสุดสุดหั้นแหละเนาะ เฮ็ดจั่งใด
นี่ผักอันนี้ก็ยังกินบ่ได้
อืมขนาดแบบ
โอ้เป็นกวางตุ้ง เป็นผักกาดนี่บ่
อืม
ขนาดเราปลูกบ่ได้ใส่
กินบ่ได้เลย
อ๋อ
ปุ๋ยเนาะ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้
เออ
ใส่ปุ๋ยธรรมดา
โดย
ใส่ฝุ่นธรรมดาก็ยังผิดพี่น้องเอ้ย
มื้อน่ะเอามาแกงแกงใส่
บ่ลวกใส่หมี่
แกงใส่ปลา
เออเออหมี่ก็บ่ได้ป้าเอ้
จะลวกใส่หมี่
มีก็ผิด
ย
โอ้ บ่แม่นสิผิดหมี่น่ะบ่
ก็นั่นแหละจะลวกใส่หมี่นั่นแหละมื้อนั้นแหละ
มีก็ผิดผักอันนี้ก็ผิดข้อยแกงนี่นะแกงใส่ปลาก็ยังผิด
โดย
โดย โดยเนาะ
อ่า มีแต่ว่าบ่กินเนาะบัดนี้เนาะ
จั่งใดโดย
ลุงเอ๋ยป้าเอ๋ยเนาะ ซุเรามามื้อนี้ก็มีทาง อ่า พ่อรักแล้วก็แม่รักอยู่ฝรั่งเศสเนาะ
โดย
โดยเพิ่นก็เห็นในคลิปหั้นแหละ คือมื้อก่อนเราก็ลงคลิปไปเนาะ บ่ามี
แม่นแม่น
มื้อก่อนเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ไปซื้อ อ่า ตีนรถเนาะ และมื้อนี้เพิ่นก็เห็นในคลิปว่ารถหั้นยังแปลงบ่แล้ว เพิ่นก็เลยฝากเงินมาตื่มอีกจำนวน
โดย
อ่า หกแสนกีบเนาะ ให้ลุงกับป้ารับไว้เด้อ
โดยโดย
โดย
นั่นแหละเนาะเงิน
เพิ่นก็เป็นท่านผู้เก่าที่ว่า
แม่น
ซื้อข้าวแล้วก็ อ่า ฝากเงินมาให้ซื้อตีนรถมื้อนั้นพ่อลุงเอ้ย
โดย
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 นั่นแหละเนาะ หกแสนกีบ แล้วก็ตอนนี้เงินนำลุงน้อยก็มีอยู่หกแสน
โดย
แล้วก็ยังบ่พออีกสี่แสนเนาะ
โดย โดย แม่นแม่น
เพราะว่าเป็นล้านหกเด้
โดย
โดย
อย่างเก่งก็หาก็ได้ประมาณจักถ่านเกาะอันนี้ สองเนาะ สองบ่
ฮะ แบบใดน้อ
อ่า ราคาล้าน ล้านสองเนาะ ล้านสอง ล้านสาม ล้านสี่ ล้านห้าล้านหก
โดยยังอีกสี่แสน
แสดงว่าหาก็ได้สาม สามถ่าน ยังอีกถ่านหนึ่ง
อ๋อหมายถึงก้อนแบตน่ะบ่
เออก้อนแบตยังเหลือสามยังเหลืออันก้อนหนึ่ง
โดย ยังเหลือหนึ่งก้อน
แม่นแม่น
โดย
ได้สามแล้วหั้นนะลุง
แม่นแม่น
อืม
ก็หวังว่าสิมีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะช่วยเข้ามาอีกหั้นนะ
เนาะโดยโดย
โดย
ยังเหลือสี่แสนพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็คืออ่ายังบ่พออีกก้อนหนึ่งนะได้แล้ว
โดย
แม่น
สาม
แม่นแล้ว
แม่น
ก้อน
ถูกแล้วเว้า
โดย
โดยโดย
อืม
อ่าเฮ็ดจั่งใดตอนน่ะถามลุงเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่รู้เนาะพี่น้อง
อืม
อ่าเพิ่นคิดว่าอันรวมเบิดน่ะราคาอันหกแสนเนาะ
หกแสนก้อนเดียวนี่
แม่นคิดว่าทางอันค่าซ่อมแปลงอิหยังประมาณห้าหกแสนนี่ก็คือสิพอหั้นนะ
โดย อืม
โดย
และมื้อนี้พ่อฮักแม่ฮักเพิ่นอยู่ทางเมกาลุงเอ้ย
โดย
โดย
อ่า ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสบ่อ่าขอโทษขออภัยพี่น้องเพิ่นอยู่ฝรั่งเศสเนาะเพิ่นก็ได้ฝากมาได้ให้สาวลำพรกับบ่าวพามีเป็นสะพานบุญให้เนาะ
โดย โดย โดย
โดย
อ่าจั่งใดฝากให้ลุงอ่าขอบบุญขอบคุณให้ทางพ่อฮักและแม่ฮักเนาะ
นะพ่อฮักอันนั้นขอขอบใจขอบุญขอบคุณเด้อพ่อฮักแม่ฮักทางอยู่ฝรั่งเศสนั่นลุงน้อยก็ได้รับเงินจากสาวลำพรกับพามีแล้วจำนวนหกแสนกีบเออขอให้พ่อแม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเออนอนหลับเออให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนปีใหม่สิมาถึงนี้ให้พ่อแม่มีโชคลาภลื่นขึ้นไปเรื่อยๆเด้อคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อพ่อแม่เอ้ยสาธุร่ำรวยร่ำรวยอ่า
โดย โดย โดย
อ่าฝากให้ป้าเนาะป้าเนาะ
อ่า
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อแม่อยู่ทาง
อ่าฝรั่งเศส
เมฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสโดย
พ่อแม่อยู่ทางฝรั่งเศสให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงแล้วก็ให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็ง
โดย
ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อสา
สา
สา
ธุเนาะ
ธุโดย
อ่ะจั่งใดก็
ป้ากับลุงก็เช่นเดียวกันเด้อ
โดย
ขอให้อยู่ดีมีแรง
โดย สาธุ
โดยรักษาสุขภาพ
ธุ
โดย ให้หายดีหายเซาไวไวป้าเอ้ย
แม่นแม่นมีแต่กินคาร่ำนั่นแหละป้าเอ้ยเนาะคือ
โดย โดย
โดย
ซุมเราก็มามื้อนี้ก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นตอนนี้ก็ยังบ่พออีกอ่า
อ่า สี่แสนกีบ
สี่แสนกีบเนาะ
โดย
โดย
หรือว่าฟังเบิ่งซะก่อนเนาะก็หวังว่าสิมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญช่วยน้องม่อมเข้ามาลุงเอ้ยเนาะ
โดย
ผู้เพิ่นเมตตาสงสารเราก็เคาะขอดใส่พี่น้องเอ้ย
โดย
คือซุมเราก็อ่าบ่หลายหั้นแหละลุงเอ้ยเนาะมีแต่บ่หลายหั้นนะก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้พ่อกับแม่
โดย
โดย
เพิ่นเนาะก็ถือว่าซุมเราก็สามารถถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเนาะสาวลำพรเนาะ
โดย
โดย
โดยอ้าวจั่งใดเราลาบ่สาวลำพร
แม่น ทางเราก็กลับ
โดย
อ่า ป้า ป้ากับลุงก่อน
โดยโดยปะจั่งใดเรากลับปะเด้อบัดนี้เด้อ
โดยมื้อหน้ามื้อในก็สิมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ
โดยโดย
โดยโดยอ่ะ
โดย
อ่าสบายดี
สบายดี
อืมโดยพี่น้องเนาะมื้อนี้ทางสาวลำพรเองกับบ่าวพามีก็ได้เข้ามาที่บ้านเฮือนของลุงน้อยและกับป้าโมเนาะมื้อนี้ก็เข้ามาเป็นสะพานบุญให้กับอ่าพ่อฮักและก็แม่ฮักอยู่ฝรั่งเศสเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาจำนวนหกแสนกีบพี่น้องเอ้ยเพื่อว่าอ่ามามอบให้ลุงน้อยไปแปลงรถถีบให้กับน้องมอมเนาะก็คือไปซื้อก้อนแบตอ่าตะลี่รถถีบไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยโดยทางสาวลำพรก็ได้มอบให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อเนาะก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณพ่อกับแม่หลายๆขอให้พ่อขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
สบาย
ปีใหม่นี่ก็ขอให้ พ่อแม่และก็ครอบครัวเนาะ มีความสุขหลายๆ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ อายุมั่นขวัญยืนเด้อพ่อกับแม่เอ๋ย โดยเนาะพ่อแม่ซอยมาในมื้อนี้ก็ขอให้กลับคืนหาพ่อกับแม่ร้อยเท่าพันเท่าเนาะอาจังได้คลิปนี้เนาะทางสาวลำพรกับบ่าวพามีก็สิได้เดินทาง กลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วขอบใจ สบายดี